โอ้วันนี้วันนี้ปีไหนคนดีเกิดมาเป็นไทยทุกคนได้สุขสา
ด้วยเป็นวันที่เราชื่นบานร่าเริงร่วมกันทุกย่าน
สนับสนุนรายการโดย
เราไปวัดกัน
ปตท.พลังไทยเพื่อไทย
หวังไว้เป็นทุน
ธนาคารกรุงเทพ ไทยประกันชีวิต
ศรัทธากล้ามุ่งทำบุญหนุนชีพกันวันสงกรานต์ทุกบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ รายการของเรา MoneyBiz ก็ยังคงมีเรื่องราวทางเศรษฐกิจนะคะ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะ
ค่ะ เรื่องแรกเนี่ยนะคะ เห็นจะหนีไปไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่ต้องมองไปที่ฐานรากเลยนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของหนี้ภาคครัวเรือนที่ปรับตัวสูงขึ้นค่ะ หลังจากที่รัฐบาลในหลายยุคหลายสมัยอาจจะใช้ยาผิดนะคะ ในการที่จะแก้หรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัว จนทำให้ณปัจจุบันนั้นมีอัตราหนี้ภาคครัวเรือนนั้นปรับตัวสูงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ดังนั้นวันนี้เนี่ยก็เลยมีการเตรียมการที่จะแก้ระบบต่างๆนะคะ ให้หนี้ภาคครัวเรือนนั้นหมดไป
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งการจัดทำนาโนไฟแนนซ์นะคะ
อืม ค่ะ
หรือว่าการที่จะให้ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐเนี่ยเข้ามาปล่อยสินเชื่อเพื่อทำให้คนที่มีรายได้น้อยตรงนี้ไปลบล้างกับหนี้นอกระบบหรือว่าหนี้ครัวเรือนนะคะ แต่ว่าหลายๆฝ่ายอย่างภาคเอกชนเขาก็มองว่าการจัดทำสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำตรงนี้ มันจะยิ่งไปเพิ่มหนี้ให้กับทางผู้มีรายได้น้อยหรือเปล่านะ ซึ่งตรงนี้ก็จึงถือว่าเป็นเรื่องที่ยังต้องติดตาม แต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาภาครัฐก็มีความพยายามในการที่จะดูแลบุคคลกลุ่มนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งของธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ที่เขาเนี่ยได้มีการออกสินเชื่อนะเพื่อที่จะดูแลบุคคลกลุ่มนี้นะคะ แต่ว่าจากการประเมินของศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยเขาก็มีการออกมาบอกเหมือนกันนะคะ ว่าตอนนี้การบริโภคภาคเอกชนแม้จะได้ผลดีจากราคาพลังงานที่ลดลง แต่ว่ามันก็ยังชดเชยกับความอ่อนแอของกำลังซื้อในกลุ่มเกษตรกรไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ภาระหนี้ครัวเรือนยังอยู่ในระดับสูงประมาณ แปดสิบแปดถึงแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งตรงนี้มันก็จะกดดันให้การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวได้เพียงประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งก็ต่ำกว่าที่คาดการไว้ค่ะ ขณะที่การลงทุนก็มองว่าน่าจะขยายตัวได้เพียง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงจากเดิมเนี่ย ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีการรอสัญญาณการฟื้นตัวจากเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนค่ะ ภาครัฐก็มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะในเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณของรัฐบาล แต่ก็ยอมรับค่ะว่าในปีนี้เนี่ยยังต่ำกว่าเป้า ดังนั้นในปีนี้โดยสรุปแล้วเขาก็มองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะฟื้นตัวล่าช้ากว่าที่คาดไว้ ดังนั้นรัฐบาลค่ะจึงมีความพยายามในการแก้ไขปัญหาความยากจนด้วยนะ แต่ว่ามาตรการที่ออกมาส่วนใหญ่จากหน่วยงานเนี่ยทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่าก็เป็นมาตรการเดิมๆแล้วก็ออกมาจากคนกลุ่มเดิมๆดังนั้นก็ต้องมาดูว่าผลที่แท้จริงของมาตรการที่ออกมาเนี่ยมันจะช่วยผลักดันหรือว่าแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะไม่ว่าจะเป็นทั้งมาตรการอย่างของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะบอกว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยเห็นชอบสามโครงการเลยนะที่มีการปลดเปลื้องหนี้สินเกษตรกรรายย่อยที่ไม่มีศักยภาพค่ะตรงนี้มีวงเงินสูงถึง สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะก็ขออภัยค่ะตรงนี้บอกว่ามีชาวนาหรือว่าเกษตรกรที่มีเหตุผิดปกติเนี่ย สองหมื่นแปดพัน รายมีหนี้สินถึง สี่พัน ล้านบาทก็อยากจะให้ธกส.เข้าไปดูแลตรงนี้นอกจากนี้ยังมีโครงการปรับปรุงโครงสร้างหนี้สำหรับเกษตรกรรายย่อยเว้นการชำระหนี้เว้นเงินต้นให้ด้วยนะหลังจากนั้นก็ต้องมีการใช้จ่ายหนี้ถึงสิบปีส่วนโครงการที่สามก็คือการขยายระยะเวลาชำระหนี้ให้กับเกษตรกรซึ่งเขาก็มองว่าตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้เกษตรกรเขามีการหารายได้ที่เพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะนำมาชดเชยการจ่ายหนี้ที่หลังนะไม่ว่าจะเป็นครั้งของอีกหนึ่งธนาคารค่ะจากธนาคารออมสินมีถึงสี่มาตรการเลยนะคะที่จะช่วยดูแลคนที่ฐานรากค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งสินเชื่อประชาชนสุขใจนะปล่อยกู้วงเงินให้กับพ่อค้าแม่ค้า สองแสน ล้านบาทค่ะหรือไม่ก็จะเป็นการสินเชื่อออมสุขใจก็จะเป็นการออมเงินนะสำหรับลูกค้ารวมไปถึงการปล่อยกู้ด้วยแล้วก็มีสินเชื่อมนุษย์เงินสุขใจด้วยค่ะรวมไปถึงการที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยที่มีประวัติการชำระหนี้ดีมาขอกู้เงินเพิ่มเติมได้ค่ะขณะที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็มีเช่นเดียวกันนะเตรียมวงเงินไว้ถึง สองจุดห้าห้า หมื่นล้านบาทสำหรับปล่อยสินเชื่อค่ะแล้วก็ยังมีการลดอัตราดอกเบี้ยด้วยนะหลังจากที่ตอนนี้กนง.ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงแล้วค่ะซึ่งธนาคารต่างๆของรัฐนะก็ยังมีมาตรการแบบนี้ออกมาต่อเนื่องที่จะทำให้ช่วยเหลือคนจนนะแต่เขาก็มองว่าอย่างที่เราบอกไปว่าเอ๊ะ
ค่ะ
มาตรการตรงนี้มันจะทำให้ก่อหนี้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าด้วยค่ะ
อ่าก็ถือว่าเป็นความคืบหน้านะคะในการที่จะติดตามว่าธนาคารเฉพาะกิจของภาครัฐนั้นเขามีมาตรการอะไรที่จะเข้ามาช่วยเหลือกันบ้างค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะในกรณีของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเองที่มีการเห็นชอบในสามโครงการนะคะโครงการปลดเปลื้องหนี้สินเกษตรกรที่อยู่
อืม
ที่ไม่มีศักยภาพนะคะหรือว่ามีเหตุผิดปกตินะคะในกรณีเหล่านี้เนี่ยนะคะก็เป็นโอกาสในการที่จะมาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้กับเกษตรกรต่างๆนะคะแล้วก็จะมีการเตรียมการนะคะในการดูแลให้กับพวกบรรดาของพนักงานเองเนี่ยนะคะให้สามารถจะดูแลให้ผู้ที่เป็นลูกค้าสามารถที่จะฟื้นตัวในเรื่องของภาคเศรษฐกิจได้หรือแม้กระทั่งในเรื่องของหนี้ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันได้นะคะมีการรีไฟแนนซ์ต่างๆซึ่งในอีกแบบนึงค่ะที่น่าสนใจนั่นก็คือรูปแบบของ
อืม
Nano Finance นะคะที่จะเป็นระบบหนึ่งในการเข้ามาช่วยรีไฟแนนซ์หนี้นอกระบบได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะก็มีการออกมาวิเคราะห์พูดคุยกันว่าเอ๊ะกรณีของ
อืมค่ะ
Nano Finance นะคะที่เคยตกเป็น
อืม
ที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะมันจะช่วยหนี้นอกระบบได้จริงหรือไม่หรือว่าจะไปเอื้อต่อกลุ่มทุนในการที่จะสร้างธุรกิจกันมากกว่านะคะในมุมมองของ เอส ซี บี อี ไอ ซี เองนะคะเขาก็มีการระบุค่ะบอกว่าทิศทางของการประเมินนะคะ Nano Finance นะคะที่จะเป็นโครงการในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบณปัจจุบันนั้นมียอดหนี้สูงถึงห้าล้านล้านบาทค่ะเป็นภาระหนักของกว่าแปดล้านครัวเรือนนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาถือว่า มีครัวเรือนต่างๆที่ไม่สามารถที่จะหารายได้มาเพียงพอรายจ่ายได้ส่งผลทำให้แต่ละครัวเรือนนั้นมีหนี้นอกระบบสูงถึง หกแสน บาทไปจนถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทคิดเป็นมูลค่ามากกว่า ห้าล้านล้านบาทนะคะดังนั้นตอนนี้รัฐบาลก็เลยพยายามที่จะช่วยเหลือผู้ที่เป็นหนี้นอกระบบโดยการที่จะอัดฉีดเงินเข้ามาแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเป็นรูปแบบของการให้ธนาคารเฉพาะกิจของภาครัฐเข้ามาดูแลในลักษณะของธนาคารประชาชนนะคะแต่ว่าณปัจจุบันอาจจะไม่เพียงพอค่ะก็เลยเป็นแนวคิดในการที่จะจัดตั้งสินเชื่อ
อืม
Nano Finance ขึ้นโดยวัตถุประสงค์นะคะก็คือ เข้ามาเยียวยาความเดือดร้อนของประชาชนที่เกิดจากหนี้นอกระบบนะคะแล้วก็ส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้สามารถกลับมาประกอบอาชีพที่สุจริตได้และก็สามารถที่จะเข้ามาดูแลนะคะให้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆโดยผู้ประสงค์ขอสินเชื่อนั้นสามารถกู้ได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อรายค่ะอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะผู้กู้ไม่จำเป็นต้องมีหลักประกันและก็ถ้าผู้ประกอบการที่ประสงค์จะขอใบอนุญาตเป็นการให้ทำธุรกิจนะคะสินเชื่อ
อืม
Nano Finance นั้นก็ต้องมีทุนจดทะเบียนที่ยื่นชำระแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาทมีอัตราส่วนหนี้สินนะคะรวมทั้งต่อทุนเนี่ยหรือว่า ดี อี ratio ไม่เกิน เจ็ด เท่าปัญหาหลักๆณปัจจุบันนะคะระบุบอกว่า หนี้นอกระบบเนี่ยเกิดจากสาเหตุที่ประชาชนนะคะที่เป็นหนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ความสามารถหรือว่าศักยภาพในการที่จะชำระหนี้ของตนเองได้ทำให้ดอกเบี้ยก็ปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วการหมุนเงินนะคะไปใช้ในรูปแบบต่างๆบางคนไม่มีวินัยทางการเงินเห็นคนอื่นใช้อะไรก็อยากจะได้บ้างอยากจะมีรถใหม่อยากจะมีแอร์ใหม่อยากจะมีมอเตอร์ไซค์อยากจะมีตู้เย็นนะคะในลักษณะแบบนี้ก็เลยทำให้เป็นการใช้เงินผิดประเภทไปกู้หนี้ยืมสินมาพอเป็นหนี้เป็นสินกันแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ไปยืมคนอื่นมาโปะหนี้ก้อนนี้แล้วก็ยืมต่อเป็นทอดๆในลักษณะแบบนี้ก็กลายเป็นหนี้ไม่จบไม่สิ้นนะคะดังนั้นในปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ก็เลยคิดว่าแนวทางนี้น่าจะเข้ามาช่วยแก้ไขได้ในมุมมองของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเองนะคะระบุบอกว่าปัจจัยที่เป็นรากพฤติกรรมทางการเงินที่ไม่ถูกต้องของคนไทยก็คือความยากจนค่ะที่ประชาชนนั้นไม่สามารถที่จะมีเงินนะคะเพียงพอที่จะตอบสนองความต้องการพื้นฐานของตนเองได้สองก็คือลัทธิบริโภคนิยมก็คือใช้จ่ายอย่างไม่ระมัดระวังนะคะรู้สึกว่าฟุ้งเฟ้อเกินฐานะแล้วก็อาจจะไปซื้อสินค้าที่ไม่เหมาะสมนะคะหรือว่าใช้จ่ายในเรื่องของการติดต่อสื่อสารที่มากจนเกินไป
อืม
ขาดความสนใจในการประยุกต์ใช้ความรู้ทางการเงินค่ะ ส่งผลทำให้โอกาสของการหันไปพึ่งหนี้นอกระบบนั้นมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าหากว่ารู้แล้วก็เข้าใจการที่จะเข้ามาขอสินเชื่อได้
อืม
ก็อาจจะไม่ต้องไปเสียอัตราดอกเบี้ยแพงๆอย่างหนี้นอกระบบก็เป็นได้อืม
ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ตรงนี้นะคะ ทางรัฐบาลเขาก็มีความหวังค่ะว่าจะเข้ามาสามารถดูแลกลุ่มลูกหนี้นอกระบบได้นะ ซึ่งก็อาจจะคล้ายๆกับลักษณะโครงการของธนาคารประชาชนของธนาคารออมสิน หรือว่าแม้แต่มาตรการของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสที่มันมีอยู่ในขณะนี้นะ ดังนั้นเขาก็บอกว่าถ้ามีตรงนี้เข้ามาอีก มันจะอาจลดภาระของภาคเกษตรกรหรือว่าคนที่เป็นหนี้นอกระบบได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะทางรัฐบาลเขาก็ต้องมีการมาดูแลแล้วก็กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ เพื่อที่จะทำให้การทำสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ตรงนี้เนี่ยแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกจุดค่ะ ซึ่งทาง เอส ซี บี อี ไอ ซี นะคะก็มีการประเมินเหมือนกันค่ะ บอกว่าสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ภายใน สองถึงสาม ปีแรกเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น ล้านบาท ซึ่งโดยรวมแล้วความต้องการการขอสินเชื่อน่าจะมีมากมาจาก สอง กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มลูกหนี้ที่เป็นหนี้นอกระบบ และกลุ่มลูกหนี้ที่อยู่ในระบบสถาบันการเงินอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีความสามารถในการชำระหนี้ได้ค่ะ ซึ่งกลุ่มแรกนะคะ ก็คือกลุ่มลูกหนี้ที่เป็นหนี้นอกระบบ ทาง เอส ซี บี อี ไอ ซี เนี่ยก็คาดว่าจะมีคนเข้ามาใช้บริการ Nano Finance เนี่ยประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณหนี้นอกระบบทั้งหมด หรือว่าคิดเป็นวงเงินก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งเขาก็มองนะคะว่าสาเหตุสำคัญสัดส่วนของหนี้นอกระบบที่จะเข้ามาในระบบเนี่ยมันมีไม่มากหรอก เพราะว่าตอนนี้การกู้นอกระบบส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังคงกู้จากเจ้าหนี้นอกระบบ เพราะว่าเขารู้จักกันแล้วก็เป็นการพอขอยืมปุ๊บก็ได้เงินมาเลย
ค่ะ
เป็นการใช้จ่ายเงินที่ง่าย
อืม
มันอาจจะทำให้ขั้นตอนตรงนี้ยากลงไปนะ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มลูกหนี้ที่อยู่ในระบบสถาบันการเงิน แต่ว่าจัดอยู่ในขั้นสินเชื่อกล่าวถึงพิเศษ ก็คือลูกหนี้ที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้เกินกว่า สามสิบ วัน แต่ว่าไม่ถึง เก้าสิบ วันค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้เขาก็มีความต้องการเงินเพื่อนำไปใช้ในการหมุนเวียนหนี้ที่ตนเองมีอยู่เหมือนกัน เพื่อไม่ต้องการให้เสียเครดิตบูโรที่จะกู้กับสถาบันการเงินได้ในอนาคตค่ะ ซึ่งทางปัจจุบันนี้นะคะยอดหนี้ของลูกหนี้ที่จัดอยู่ในชั้นที่มียอดสินเชื่อ ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ก็มีประมาณ สามหมื่นสองพัน ล้านบาท โดย เอส ซี บี เอ ซี นะคาดว่าลูกหนี้กลุ่มนี้จะเข้ามาโครงการ Nano Finance ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งเขาก็มองเหมือนกันค่ะว่าการจะขจัดปัญหาหนี้นอกระบบตรงนี้ให้เป็นรูปธรรม ยังคงต้องใช้เวลาอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยมีมานานแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าหากจะทำให้บรรลุผลหรือไม่เนี่ยการปล่อยสินเชื่อ Nano Finance มันก็ต้องอยู่กับคนที่จะเข้ามาปล่อยด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งจากผู้ประกอบการหลายรายที่ตอนนี้ได้มีการยื่นแสดงเจตจำนงมาแล้วก่อนหน้านี้นะกับธนาคารแห่งประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่หรือว่ารายกลางที่เข้ามาขอสินเชื่อ และนอกจากนี้ค่ะผู้ประกอบการที่เขาต้องการจะปล่อยเนี่ย ก็ควรต้องมีความคุ้นเคยให้มากขึ้น เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีความคุ้นเคยกับลูกหนี้นะคะ รวมถึงไม่มีช่องทางการเข้าถึงกลุ่มลูกหนี้ได้กว้างขวางเหมือนกับเจ้าหนี้นอกระบบด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ มาตรการสินเชื่อ นาโนไฟแนนซ์ แม้จะมีกระบวนการให้สินเชื่อที่ยืดยืดหยุ่นในขณะนี้นะคะ แต่ว่าสินเชื่อตอนนี้ยังมีความเสี่ยงอยู่มาก เพราะว่ามันไม่มีหลักประกัน แล้วก็ไม่มีคนค้ำค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษานะ เพราะว่าการปล่อยหนี้แต่ละทีเนี่ยถึงแม้ว่าดอกเบี้ยของ
ค่ะ อืม
นาโนไฟแนนซ์ จะถูกกว่าสินนอกระบบ แต่ว่าขั้นตอนก็ดูจะเยอะกว่าด้วย
อ่ะก็เหมือนกับว่ามันต้องไปทำลายความคุ้นเคยเดิมๆนะคะของประชาชนไม่ว่าจะเป็นกรณีที่อาจจะเราเคยยืมนายคนนี้นายกนะคะก็อยากจะยืมนายกต่อไปเฮียเฮียอยากจะขอตังค์เพิ่มนะคะอันนี้มันง่ายกว่ากรณีที่สินเชื่อ
อืม ค่ะ อืม
Nano Finance จะเข้ามาแล้วก็อาจจะไม่ได้รู้จักกันดีพอแถมยังต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยากกรอกรายละเอียดข้อความก็อาจจะผิดวิสัยไปนะคะหรือแม้กระทั่งเวลาที่จะเข้าไปเนี่ยจะไปกระจายไปหาคนอื่นๆไอ้ตัวเราเองเนี่ยที่เป็น Nano Finance ก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่มีหลักประกันจะมีความเสี่ยงเพิ่มเติมขึ้นหรือเปล่านะคะในลักษณะแบบนี้ก็เลยอาจจะต้องรอดูในระยะถัดไปค่ะเพราะว่าในระยะถัดไปเนี่ยก็คงจะมีผู้ประกอบการนะคะอีกหลายรายเลยทีเดียวที่เตรียมการที่จะเข้ามาปล่อยสินเชื่อ
ใช่ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ
Nano Finance นะคะแล้วก็อาจจะได้เห็นว่าจะมีพัฒนาการในเรื่องของการดูแลความเสี่ยงเรื่องของหนี้ เอ็น พี แอล อย่างไรบ้างหรือแม้กระทั่งดูแลเรื่องของการทวงหนี้นะคะว่าผู้ที่เข้ามาเป็นหนี้กับเราแล้วขอสินเชื่อจากเราแล้วเขาจะมีวินัยทางการเงินส่งตรงเวลาหรือไม่ด้วยอืม
อืม ค่ะ แต่มันมีข้อสังเกตอยู่หนึ่งอย่างนะคะบอกว่าการที่จะดึงคนปล่อยหนี้ที่อยู่นอกระบบเข้ามาในระบบ
ค่ะ อืม
ด้วยอัตราดอกเบี้ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ปัจจุบันนี้เขาปล่อยนอกระบบมันจะได้ประมาณ
อืม ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
ค่ะอา
อ่า อันนี้รัฐบาลจะมีการจูงใจหรือว่าดึง
ค่ะ
ดึงคนที่ปล่อยนอกระบบให้เข้ามาสู่ในระบบยังไง เขาอาจจะต้องมีมาตรการดูแลตรงนี้
อืม
อันนี้ก็ยังถือเป็นเรื่องที่เขายังต้องมีคำแนะนำหรือว่าข้อเสนอแนะที่บอกมาแล้วก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าทางกระทรวงการคลังบอกว่าในช่วงเมษายนนี้อาจจะมีการปล่อยสินเชื่อมาแล้วมาสัก
ใช่ ค่ะ
สองสาม รายคนที่ขอยื่นบริษัทมาเนี่ยน่าจะได้รายชื่อแล้วก็เราก็จะเห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะในขณะเดียวกันนะคะสำหรับใครที่ติดตามนะคะเรื่องของการอ้างทำธุรกิจ Nano Finance นั้นนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าณปัจจุบันนะคะเวลาที่มีอะไรเกิดใหม่แล้วก็มองว่ามันน่าจะเข้าถึงได้ง่ายๆเนี่ยนะคะก็จะมีคนแอบอ้างกันอย่างสม่ำเสมอในกรณีแบบนี้ค่ะทางด้านของคุณกฤษดาจีนะวิจารณะนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการไปตรวจสอบแล้วนะคะหลังจากที่มีผู้ไปแอบอ้างนะคะว่าได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงการคลังในการทำสินเชื่อ
อืมค่ะ
Nano Finance ให้กับประชาชนรายย่อยในอัตราที่สูงกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะก็คืออาจจะกำหนดอัตราดอกเบี้ยมากกว่าสามสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ต่อปีดังนั้นค่ะกรณีที่คุณผู้ชมเองอยากจะเข้าไป
ค่ะ
มีการขอสินเชื่อนะคะจาก Nano Finance ก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบด้วยนะคะว่าผู้ประกอบการดังกล่าวนั้นได้รับใบอนุญาตจริงหรือเปล่า อัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนคือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะต้องระมัดระวังกันด้วย
อ่า ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกระทรวงการคลังก็เตือนมานะคะว่าการกระทำดังกล่าวถึงเป็นความผิดตามประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ ห้าสิบแปด ค่ะ ระวางโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปีนะคะ หรือว่าปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ถือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ กรณีของการรับฝากเงินจากประชาชนที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ถือเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติธุรกิจสถาบันการเงินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สอง ปีไปจนถึง สิบ ปี ปรับตั้งแต่ สองแสน ไปจนถึง หนึ่ง ล้านบาทค่ะ ถ้าใครสงสัยสามารถสอบถามกันไปได้นะคะ ที่เบอร์ สิบสอง สิบสาม นะคะ แล้วก็สำนักงานเศรษฐกิจการคลังค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์สอง สองเจ็ดสาม เก้าศูนย์สองศูนย์ ต่อ สามสองแปดแปด นะคะ ก็สามารถที่จะไปดูซิว่าวิธีการต่างๆนั้นจะมีวิธีในการดูแลอย่างไรกันบ้าง เพื่อไม่ให้ตกเป็นเข้าข่ายของมิจฉาชีพด้วยค่ะ
อ่าเชื่อว่านะเปิดหลังสงกรานต์มาเราอาจจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อืม
สามสี่ บริษัทที่กระทรวงการคลังออกมาบอกเนี่ยอาจจะเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนมีชื่อบริษัทชัดเจนนะอันนี้ก็
ค่ะ อ่า
ใครที่รออยู่ก็อดใจรอกันอีกสักนิดนึงนะกู้ในระบบยังไงดอกเบี้ยก็ต่ำกว่ากู้นอกระบบอยู่แล้วค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวนะช่วงต่อไปมาติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างค่ะเขาบอกว่าตอนนี้คนไทยเหมือนเป็นผู้ป่วยของเอเชียความน่าสนใจหรือว่ารายละเอียดตรงนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้วันนี้วันนี้ปีไหนคนดีเกิดมาเป็นไทยทุกคนได้สุขสา
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ด้วยเป็นวันที่เราชื่นบานร่าเริงร่วมกันทุกย่านสงกรานต์ที่เวียนมา
เราไป